ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ICEKHASA Channel และก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator นั่นเองครับ ทุกคนเคยสงสัยกันหรือไม่ว่า damage เท่ากันแต่ ulti ช้า ulti เร็วเนี่ยมีผลต่างกันหรือไม่นะครับ วันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่ายังไม่มีตัวละครดีๆเทพๆแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม
ร้าน King Noob Shop บริการรับลง story map All Star บริการหาออสต่างๆ มากมาย และยังขาย ไอ ดี พร้อมเล่น และยังมีบริการ map Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นลงดันหาเงิน ในราคาที่ถูกและปลอดภัย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้าน Hydra Shop บริการกดเพชร map All Star rate สุดคุ้ม และยังมีบริการอื่นๆ ใน map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผลหรือฟาร์มเวลและยังมี ไอ ดี ไก่ตันขาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างเลยครับ ร้านคิวช็อปเอ็กบริการกดเพชร map All Star Tower Defense rate สุดคุ้ม บริการกดผล map Blox Fruits และ game pass และยังมีบริการกดผล map King Legacy และอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งตัวที่เราจะทดลองนั่นก็คือเจ้าคิรัวนะครับ และก็เจ้าอิจิโกะนะครับ เพราะว่า สองตัวนี้เนี่ยความแตกต่างในการ ulti เนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเจ้าคิรัวตีหนึ่งครั้ง ulti เลย แต่เจ้าอิจิโกะตีถึง แปด ครั้งและ ulti นะครับ ก็มาดูกันว่าความแตกต่างตรงนี้เนี่ยมันจะวัดได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ว่าดีหรือไม่ดีนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ test จากคิรัวก่อนเลยนะครับ อย่างที่เห็นว่า สองตัวนี้เนี่ยคือ damage มันจะเท่ากันเนาะเพราะว่าผมต้องการให้ damage เท่ากันนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเจ้าคิรัวกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมจะ test สองในสามนะครับ นั่นก็คือใครที่ชนะ สอง ครั้งก่อนก็คือชนะไปเลยนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวอ่า หกร้อย เอ็ม แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้รวดเร็วทันใจนะครับ โอเค เริ่มไปเลยดีกว่านะครับ let's go โอเคครับ ตอนนี้ผมเริ่มไปแล้วเห็นไหมว่าหนึ่งที ulti เลยแล้วโอ้โห ulti คิรัวครับอย่างรัวเลยครับโอ้โหเขาไปชกลูกนี้โอ้โหมอนมอนคือแบบว่าไม่อยู่นิ่งเลยนะครับ คือมอนนี่แทบจะกระเด็นอยู่แล้วนะดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคครับ ตอนนี้ลดไปประมาณครึ่งหลอดแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้อ่าดีอยู่นะครับโอ้โหตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบ วิแล้วนะครับ ใกล้จะแตกแล้วนะครับ ใกล้จะแตกแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว ได้ ulti ทีนึง ulti ทีนึง ยังไง ยังไง ulti จบไปเลยครับ โอ้โหสำหรับเจ้าคิรัวนะครับ รอบแรกใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบจุดสองสี่ นะครับ ก็ประมาณ สามสิบ วิเนาะ โอเค ต่อไปเป็นเจ้าอิจิโกะกันบ้างนะครับ ว่าจะใช้เวลาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม มา เดี๋ยวผมเริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม ไป รอบนี้ผมจะเปิด auto click ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มันรวดเร็ว ถ้าเกิดว่าผมปิดเนี่ยมันก็จะช้านะครับซึ่งก็อาจจะทำให้คลิปเราช้านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดไว้นะครับ มาดูกันว่า ulti อิจิโกะเนี่ยจะทำได้ดีหรือไม่ครับ โอ้โห ถอยห่างมาแล้วยังไง โอ้โห ลูกนี้ครับ สายฟ้าดำ โอ้โห แล้วไอ้ ulti ลูกนี้ โอ้โห สับทีเดียวเกือบแตกครับสับทีเดียวเกือบแตกนะครับโอเคครับสำหรับเจ้าอิจิโกะนะครับใช้เวลาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง วินาทีนะครับก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วิประมาณนั้นนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเห็นความแตกต่างได้แล้วนะครับสำหรับรอบแรกนะครับอิจิโกะก็ชนะไปนะครับโอเคมาเริ่มรอบสองกันเลยดีกว่านะครับไปหนึ่ง สอง สามโอเคครับตอนนี้ผมเริ่มรอบสองไปแล้วนะซึ่งอย่างที่เห็นว่าอิจิโกะเนี่ยจะได้ ulti แค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าคิรัวเนี่ยจะได้ ulti หลายครั้งมากเลยนะครับแต่ก็จะเห็นความแตกต่างมากเลยนะว่า ulti ครั้งเดียวเนี่ยคือโคตรจะแรงเลยนะครับตอนนี้ก็ลดไปแล้วครึ่งหลอดนะครับแล้วก็เตรียม ulti ลูกนี้ครับโอ้โหสายฟ้าดำลูกนี้ยังไงยังไงชาร์จพลังและสับไปโอ้โหเลือดเหลือแดงเลยครับแล้วเรียบร้อยหรือไม่โอ้โหเรียบร้อยไปเลยนะครับสำหรับอิจิโกะรอบสองนะครับใช้เวลาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด วินะครับก็ค่อนข้างจะห่างกับรอบแรกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับก็เห็นผลได้นิดหน่อยแล้วนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะเริ่มจากคิรัวรอบสองกันเลยดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าคิรัวแพ้รอบนี้ก็คือแพ้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มกันเลยดีกว่านะหนึ่ง สอง สามโอเคครับเริ่มไปแล้วครับนี่ครับตีทีเดียว ulti เลยแล้วโอ้โห ulti คือ ulti เนี่ยอิจิโกะค่อนข้างที่จะนานเพราะว่ามันชาร์จพลังนะครับส่วนเจ้าคิรัวเนี่ยก็ก็ไม่นานเท่าไหร่นะก็ประมาณอ่าสามสี่วิได้นะครับดูดิมันคือมันจะพุ่งไปมาแป๊บเดียวนะครับคือไม่นานเลยแต่อิจิโกะจะค่อนข้างนานหน่อยนะก็น่าจะเห็นผลได้อยู่นะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วยี่สิบวิเอาแล้วไงคิรัวจะแพ้หรือไม่แล้วโอ้โหตอนนี้เหลือเหลือประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม ครับคิรัวน่าจะได้ ulti อีกหนึ่งทีแล้วก็น่าจะแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่ง สอง สามแตกไปแล้วครับโอ้โหก็คิรัวนะครับสำหรับรอบสองใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบจุดสองสอง วินาทีนะครับหรือประมาณสามสิบวินะครับก็เอาง่ายๆเลยนะครับคิรัวนะครับแพ้ให้กับอิจิโกะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแพ้ถึงประมาณแปดวิเลยนะประมาณแปดวิเก้าวิประมาณนั้นเลยนะครับถ้าบวกลบคูณหารตอนเวลาผมกดด้วยก็จะประมาณหนึ่งวิเนาะก็เอาง่ายๆสรุปเลยนะครับสำหรับเจ้าคิรัวนะครับใช้เวลาอยู่เฉลี่ยแล้วสามสิบวินะครับส่วนเจ้าอิจิโกะนะครับใช้เวลาเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ยี่สิบสองวิประมาณนั้นซึ่งความแตกต่างก็จะถึงแปดวิกันเลยทีเดียวนะครับก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า ulti นานนะครับมีประโยชน์จริงๆนะครับต่อให้เจ้าคิรัวจะ ulti หนึ่งทีนะครับหรือว่าตีทีเดียว ulti เลยก็สู้เจ้าอิจิโกะไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้าอิจิโกะเนี่ย ulti มันค่อนข้างแรงนะครับส่วนเจ้าคิรัวเนี่ย ulti ค่อนข้างเบานะก็จะเห็นความแตกต่างตรงนี้ได้ชัดเจนเลยนะครับสรุปผลง่ายๆเลยรอบนี้นะครับอิจิโกะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับด้วยความห่างชั้นถึงแปดวิกันเลยทีเดียวนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเป็นการทดลองสั้นๆนะครับถ้าเกิดว่ายังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับสรุปอีกทีนึงนะครับอิจิโกะชนะคิรัวไปถึงแปดวิเลยนะครับโอเคเนาะ